คือว่า สำหรับผู้ที่บริจาคอวัยวะนะคะแล้วก็พอใกล้สิ้นหรือสิ้นชีวิตก็อวัยวะได้เอาไปช่วยผู้อื่นอันเนี้ยเป็นการทำทาน ที่แท้จริงไหมคะเพราะว่าก็จะได้ยินคนบางกลุ่มพูดว่า ถ้าตัดอวัยวะเพื่อบริจาคร่างกายไปเนี่ย เกิดใหม่ จะพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบพระอาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะ
ต้องพูดให้ถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าบอกเรื่องนี้ยังไง ทุกคำถามโยมเนี่ยอาตมาไม่คิดเอง อาตมาจะต้องไปคิดว่าพระเจ้าเคยพูดไว้อะไรไว้ ดังนั้นการพิการเนี่ยไม่ได้มาจากเหตุปัจจัยนี้คนพิการมาจากพวกที่ เบียดเบียนสัตว์ นะ พวกที่ นักการพนัน แล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วไปเกิดในนรก แล้วเกิดขึ้นมาจังหวะดีเกิดขึ้นมาได้เป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณทรามเป็นคนพิการเกิดในตระกูลต่ำ พุทธเจ้าจะบอกวิบากหมด เรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึง การเล่นการพนันมันยังไม่ได้พาไปนรกหรอก แต่พอเล่นการพนันแล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้เป็นตัวทำให้ไปเกิดในนรกกำเนิดชาติและเปรตวิสัย นะ
ก็พอดี
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือให้เรา สร้างตรงนี้ให้มากนะ ประเด็นของโยมมี
ทำทานด้วยให้บริจาคอวัยวะนี่
บริจาคอวัยวะเนี่ยมันมีความเสี่ยงจะไม่เคยเจอที่พระเจ้าสอนตรงนี้ นะ เพราะว่าถ้าคนบริจาคอวัยวะเพื่อ ค้าขาย ถ้าต่างคนต่างทำตรงนี้มากนะโลกวุ่นวายเลยเดี๋ยวจะเกิดการฆ่ากันอุตลุดไปหมด ดังนั้นอะไรที่พระเจ้าไม่พูดไว้เนี่ยมันต้องมีมุมเสีย งั้นเราก็จะไม่พูดเหมือนกัน เวลา ไม่สนับสนุนก็ดูไม่ดีแต่ถ้าสนับสนุนเต็มที่โลกวุ่นวาย ฆ่ากันเละแน่นอนเลยฝรั่งมันยังทำเป็นหนังเลยฆ่ากันเพื่อเอาอวัยวะไปขายเละนะ เรียกว่า พระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุถึง10 ปี อายุมนุษย์จะลดลงไปเรื่อยๆเหลือ10 ปีนะ อายุ10 ปีเนี่ยทุกคนจะมีอาวุธในมือกันหมดฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา ความเป็นกุศลทั้งหลายจะหายไปจากโลก กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะหมดไป จะไม่มีคำว่าพ่อแม่พี่น้อง ครูอาจารย์ลุงป้าน้าอาสมณพราหมณ์ไม่มี เจอสมณพราหมณ์ก็ด่าครูอาจารย์ก็ด่าว่าไม่มีความเคารพนบนอบกัน นะ ก็จะมีแต่ความถือตัวอกุศลเนี่ยจะเจริญถึงขีดสุด ทุกคนจะฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และจะเกิด7วันที่ฆ่ากันตายตลอดทั้งโลก นะ จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อยแล้วกลับมาฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็จะอายุยืนขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นะ นี่พระเจ้าพยากรณ์ไว้หมด ช่วงมนุษย์อายุ10 ปีเนี่ยสังเกตยังไงอีกมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้าอาหารจะหมดจากโลกนะ ผู้หญิงอายุ5 ปี จะเริ่มมีสามีมีบุตรแล้ว นะจะแต่งงานแล้วจะมีลูกได้นะ ตอนนี้ที่อินเดียก็ประมาณ9 ปี 10 ปีเริ่มมีลูกเห็นไหมมันจะลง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 ไปเรื่อยๆนะ นี่เครื่องสังเกตมนุษย์จะเกิดการสมสู่สัมสอนเรียกสัมมเพศเหมือนแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าไม่เลือกสถานที่กาลเวลา นะ นี่เครื่องสังเกตช่วงมนุษย์อายุ10 ปี เป็นอย่างนี้
ครับพอดี เวลาอาจจะล่วงเลยมาพอสมควรนะครับแล้วท่านก็ได้ ทำให้เราลึกซึ้งใน รสพระธรรมกันนะครับจริงๆมีประเด็นคำถามที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่อาจจะผมก็ขอเลือกมาแค่คำถามเดียวเป็นคำถามสุดท้ายที่จะถามพระคุณท่านนะครับ ก็ลูกเป็นเด็กพิเศษนะครับอยากทราบว่ามีสูตรอะไรที่เกี่ยวที่พูดถึงคนกลุ่มนี้บ้างหรือไม่ ตอนนี้ นอกจากรักษาตามแผนปัจจุบันก็พยายามนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ลูกสอนลูกเดินจงกรมอยากทราบว่ามีอะไรที่ควรทำอีกบ้าง
ลูกเป็นเด็กพิเศษใช่ไหม
ครับ
เคสนี้ก็หลายคนละที่ให้ท่องพระสูตรแล้วดีขึ้น นะ ส่งมาจากพวกอาสาสมัครที่ ไปสอนตามโรงเรียนต่างๆให้ท่องพุทธวจนะเนี่ย นะเด็กพิเศษต่างๆหายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหมดเลย นะนี่เป็น feedback ที่เขาส่งมานะ ให้ท่องพระสูตรโยมเอาพระสูตรเนี่ยพุทธวจนะเนี่ยวันนี้แจกหนังสือด้วยเนี่ยเอาไปให้เขาท่องฝึกให้เขาท่องให้เขาอ่านพระสูตร มันจะดีขึ้นแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเด็กไม่พูด นะพอฝึกให้ท่องพระสูตรเริ่มพูดได้เริ่มอยากพูดก็เริ่มพูดพูดพูดมา จากที่ไม่พูดจนโตแล้วก็ไม่พูดนะก็เริ่มพูดได้ให้ท่องพระสูตรเนี่ยแก้ได้เยอะมากเลย เอาอนุสาสนีปาฏิหาริย์ไปให้เขาให้เขาฟังให้เขาท่องให้เขาอ่าน เดี๋ยวดีเองตรงนี้ แก้ได้เยอะมากเลยสุตตะแก้ได้เยอะนะ ในพระสูตรหนึ่งคือแม้โยมจะทุศีลอยู่เนี่ยถ้าโยมฟังสุตตะสั่งสมสุตตะ จะไปเป็นสกทาคามีบุญได้กายชั้นดุสิต ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม แต่ถึงจะรักษาศีลดีแต่ถ้าไม่มีสุตตะจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ สุตตะสำคัญมาก นะ เพราะนั้น ให้เราใช้สิ่งที่มีอานิสงส์มากเนี่ยคือสุตตะเนี่ย ในการที่จะแก้ปัญหาชีวิตนะท่องได้ ท่องปฏิจจสุบาทเนี่ยไปเรื่อยๆนะ แก้ได้แล้วก็สร้างเหตุ5ประการจะสมปรารถนา อยู่กับนายนายไม่รักนายเกลียดนะ5อย่างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาทำเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวโยมจะรู้สึกเองว่าเดี๋ยวคิดอะไรทำไมมันเดี๋ยวสมปรารถนาเดี๋ยวได้ไอ้โน่นได้นี่มา อัตโนมัติเลย นะมันจะเป็นไปเอง นะ อันนี้ต้องลองทำหลายคนทำแล้วก็ได้ผล นะ เพราะนั้น ฤกษ์ยามของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีนะดวงดาวตัวเลขไม่มีการให้ผล ฤกษ์ดียามดีของพระเจ้าคือ สัตว์เราได้ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์นั้น เวลากลางวันและเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน นะ ดังนั้นฤกษ์ยามของพระเจ้าคือ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนะ ตั้งใจอย่างนี้แล้วเวลาใดก็ตามอยากจะออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ทำได้เลย ไม่ต้องเจอไม่ต้องรอเวลา 9:09 น.นะ ไม่ต้องกังวลสำเร็จแน่นอนนะ